เราควรใช้เลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์เมื่อไหร่ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบหมอแว่นตาสาขาตลาดบางใหญ่ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเลนส์โปรเกรสซีฟกันก่อน เลนส์โปรเกรสซีฟก็คือเลนส์ที่เราสามารถมองได้ทุกระยะในเลนส์เดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระยะไกล ระยะกลาง หรือแม้กระทั่งระยะใกล้อ่านหนังสือดูมือถือ มีลูกค้าถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่เราถึงควรใช้เลนส์โปรเกรสซีฟ ให้เราสังเกตดังนี้ค่ะ เมื่อคุณอายุ สามสิบแปด ปีขึ้นไป และเริ่มมีปัญหาในการมองระยะใกล้ หรือที่เรียกว่าสายตายาวตามวัยนั่นเองค่ะ คุณจะมองระยะใกล้ดูมือถือหรืออ่านหนังสือไม่ชัดนั่นเอง เลนส์โปรเกรสซีฟจึงเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาสายตายาวตามวัยได้อย่างครอบคลุม ไม่ว่าคุณจะมองระยะไกล ระยะกลาง ระยะใกล้ คุณก็ยังสามารถมองชัดทุกระยะ และการเปลี่ยนโฟกัสก็นุ่มนวลสบายตา ไม่ฟ้องอายุ และช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดีด้วยค่ะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ และที่สำคัญเลนส์โปรเกรสซีฟสามารถเลือก coating เลนส์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ที่ป้องกันแสงสีฟ้าชนิดหน้าจอ คอมพิวเตอร์มือถือต่างๆ หรือจะเป็นเลนส์ที่ออกแดดแล้วก็ปรับเปลี่ยนสีอัตโนมัติ อันนี้คุณสามารถเลือกไลฟ์สไตล์ได้เลยค่ะ ปรึกษาปัญหาสายตาหรืออยากทดลองใส่เลนส์โปรเกรสซีฟสามารถมาได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดบางใหญ่